ได้กลับมายึดครองโลกอีกครั้ง หลังจากที่แมวนั้นได้พ่ายแพ้กับการยึดครองโลกมันพ่ายแพ้ปะวะนั่นแหละ แมวมาแล้ว The Battle Cat Season สองครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบกันแล้วก็แล้วในวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Battle Cat นะแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ซีซั่นสองนะเพราะว่าเราเคยเล่นไปแล้วแต่ว่ามีคนขอให้ไม่อยากเล่น เออแต่ผมคิดถึงมันมากผมก็เลยต้องมาจัดฮะ ครั้งนี้เราจะไม่เล่น ไม่เล่นโปรนะฮะ ครั้งนี้เราจะเล่นแบบ ครั้งนี้เราจะเล่นแบบไอ้นั่นเลยนะ เดี๋ยวผมขอไอ้นั่นก่อน ขอ เอาเขาเรียกว่าอะไรอายุวันที่อะไรเงี้ย โอเคแล้วเราตั้งอายุอะไรบ้าบอคอแตกเรียบร้อยแล้วนะ เราได้เวลามาเล่นกันเลยฮะ ประเทศอะไรนะประเทศเกาหลีใครๆก็รู้นะไปเริ่ม ประเทศเกาหลีนั่น เกาหลี เราจะไปยึดปราสาทของประเทศเกาหลีกันนะโอ้โหมีเงินมีบ้าบอคอแตก วู้ฮู้ น้องประเทศเกาหลี น้องประเทศเกาหลี เฮ้ย สวัสดีนะจ๊ะน้องหมาน้อย อืม สวัสดีจ้ามนุษย์ <laughs> เมียวเฮ้ยน้ำมันตัวอะไรวะนะ สวัสดีฉันคือตัว หมาอ้อมอ้อมกัดไปเลยฮะทุกคนนะ น้องแมวน้อยของเรานะฮะที่หางไม่มี หยับหยับงบงบโอ้โหกระเด็นเลย นี่มีละโอเคเราเอากระเป๋าตังค์ไปเลยนะ ก็คนที่มันมีไอเดียเยอะนะทุกคนครับ <coughs> ว่าเอานี่ก่อนนะ เนี่ยเลือดมันมีหนึ่งพันเลยนะดูดูดู ว้าวหมา นี่คือแมว เลือดเราก็หนึ่งพันแล้วนะ ว้าว กัดกัดกัด เข้าประกาศฮะเอื้อมแมวขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เอ๊ะแมวกระเด็น เจ้าไหนให้ใช้ผมหน่อยค่ะ นี่ฮะใช้ตัวนี้ฮะ แต่หมายังไม่อยู่ในกันลองใช้ผมเถอะฮะแล้วคุณจะติดใจไป บิว โอเคมา ไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะป้อมเลเซอร์ ยิงฝุ่นเยี่ยม ฮัชชิว ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะโควิดก็เยอะ ว้าว มาจ้ามาแล้วจ้า พวกเราคือแมวฟันทองสามารถกัดป้อมปราการได้โอ้โห เย้ป้อมปราการของน้องหมา ระเบิดระเวลาไปแล้ว โอเคตอนนี้มีช็อปเปิดนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะพูดจริงทำจริงนะไม่ได้โปนะ อู้อะไรเนี่ยกิจกรรม เออ อ่ะ อัพแมวฮะ ได้ Tranq Cat มาฮะโอเคต่อในช่วงนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจมันหรอก shop ก็ไม่ต้องไปสนใจเหมือนกันเพราะช่วงนี้ cat food ยังไม่มีไงทุกคนนะแล้วพวกไปซื้อ shop เนี่ยตอนที่เรา หลังๆเก่งๆเท่านั้นนะที่เรามี cat food เยอะๆฮะอันนี้เอาไว้เป็นแบบ เรียกว่า ให้ล็อกพวกเนี้ยเราใช้อันนั้นแล้วไง ฉะนั้นแล้วเราก็จะล็อกไว้เลยนะ ไปเรามาเริ่มกันดี เราไปอยู่ที่ประเทศมองโกเลียนะครับประเทศที่ชอบกินของหวานเงาน่ากินมาก ก็ประเทศนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วเราก็จะข้ามเลยละกันนะครับประเทศนี้มีงูนะแคป เราก็ข้ามไปตอนที่ประมาณระเบิดเวลาเลยละกันนะให้เริ่มเลยศูนย์ <laughs> วิชาลี โอเคฮะด่านมองโกเลียก็ได้จบลง โอเคฮะ ตอนนี้เรามีเงินประมาณพันเก้าร้อยบาท ก็ขออัปเกรดเอ่อเอ่ออะไรดีเนาะ อัปเกรด ancient แล้วกันนะเงินเราจะได้บวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราจะไปประเทศจีนก็คงจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนอกจากงูกับหมานะ เดี๋ยวถึงประเทศไทยค่อยแบบ เล่นโดยจกด่านนะประเทศนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ก็นั่นแหละนะฮะข้ามต่อโอเคครับ victory ว้าว victory อีกแล้วนะครับ แล้วเราไปเริ่มนะฮะ ประเทศจีนก็ได้ระเบิดเวลาแล้วนะฮะ เวฟนะฮะ มาเราก็ได้ปลดล็อกตัวใหม่ก็คือ Axe Cat นะก็คือแมวขวานนั่นเองแหละ ที่คนรู้จักนะฮะที่ทุกคนรู้จักเลยนะตามสบายของทุกคน อยู่นะ wallet อัพไปเลยฮะ wallet จำเป็นมากมาฮะเรามา แล้วไปต่อที่ประเทศไทยแลนด์นั่นเองฮะประเทศที่เราอยู่นะ เราจะทำลายประเทศตัวเอง bye bye นะลุงคนนั้นและ และลุงอีกคนหนึ่ง bye bye นะ ไม่พูดหรอกนะฮะ คือทำไมประเทศไทยไม่อยู่ให้ประเทศแบบ แบบด่านเยอะๆหน่อยดิประเทศไทยให้มีอำนาจหน่อยดิประเทศไทยคือไม่มีอำนาจมากเลยเรื่องหนึ่งคัน ว้าวทุกคนนั้นเราต้องอัปเกรดกระเป๋าก่อนนะฮะไม่งั้นไอ้นี่มันจะไม่เร็วนี่นี่เร็วได้เห็นไหมเห็นไหมมันเร็วเร็ว คือขวานตัวเดียวก็สามารถยึดพวกนี้ได้แล้วนอกจากมันจะมีคน มาตบนะแป๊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 ะ อ่ะฮะนี่ไงคนมาแล้ว เป็นไง คนสุดน่ารักคนสุดน่ารักมาแล้วตัวจิ๋วน่ารักดีจริงๆ อืมช่วงนี้เลเซอร์ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดระยะของมันนั่นเองนะครับระยะของมันนี่คือถูกมากนะฮะเออเลเซอร์เนี่ย คือมันไรมันมันไปมันมีประโยชน์ตอนที่ช่วงแรกๆฮะพวกช่วงที่เจอฮิปโปหมูหรือพวกแบบพวกเนี้ยแต่ว่าช่วงหลังๆแบบเจอไอ้หัวโตเจอผีเสื้ออย่างเงี้ยทุกคนนะเจอหมีอะไรเงี้ยทุกคนนะพี่หมีใจดีแหละไอเฟดดี้ไอเฟดดี้คือไรประโยชน์นะคะคือยิงยิงอ่ะพี่หมีเนี่ยก็พอได้ฮะยิงแล้วมันกระเด็นไกลไงพี่หมีมันมันมันคือแผ่นกระดาษเออ แต่ตัวอื่นอะสู้ยากฮะเลเซอร์ไม่จำเป็นนะเอออ่ะอ่ะแทงแคท แทงแคทขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ต่อไป มา ตอนนี้เรามี <coughs> ตอนนี้เรามี สี่พันห้าร้อยบาท อัพแอคแคทเลยอย่างแรกเราต้องอัพแอคแคทอะ พอผ่านด่านนี้ปุ๊บพอไปฟิลิปปินส์เนี่ย เราต้องเก็บตังค์ สองพัน บาทเพราะอะไรเดี๋ยวก็รู้ ป้า เราต้องอัพไปนั่นก่อนค่ะเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย อัพความเร็วของเงินนะทุกคนฮะ ความ <coughs> ความเร็วของเงินนี่จำเป็นมากๆนะ อีจะจริงๆ เห็นไหมทุกคนมันจะเร็วมากเลยนะฮะ สวัสดีฉันคืองูกะกกกะกก ช่วงแรกๆอย่าให้พวกงูพวกอะไรเงี้ยอย่าให้อย่าให้มันทำลายป้อมเราอย่าให้มันมากัดป้อมเราสักกระติ๊ดเดียวนะเอออย่าอย่าอย่าเด็ดขาดเพราะป้อมเรามันเลื่อนน้อยนิดซะเหลือเกิน ถ้ามันกัดไปหลายๆครั้งป้อมเราอาจจะระเบิดตุ้ม นี่คือมาเล่น The Battle Cat หรือว่ามาเล่าเรื่อง The Battle Cat อืมไปไปไป ตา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 ดาทุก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  ว้าว ติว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  เรื่อยๆ อีสับ เราต้องอีสับนะอีสับ อีสับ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  สับไปเลยสับ สับไปให้ ให้จัดไปนะเออสับสับไปเถอะ มันสับหมูอะ สับอุ้ยอุ้ยแอคถ้าแอคแคทเราไอ้ถ้าแอคแคทกับวอลแคทเราตายคือ คือแพ้ด่านนี้แน่นอนเออ ด่านนี้ผมไม่เคยแพ้แต่ว่ามันเล่นยากเมื่อก่อนนะแต่นี้ผมเก่งโอเคเราเก็บเงินสองพันนี้ไว้นะเราอย่าเพิ่งไปแอบอะไรทั้งสิ้นนะ เราไปเข้าฟิลิปปินส์กันก่อนพอผ่านฟิลิปปินส์เราก็จะรู้ว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะถ้าเราทำแบบสองพันก็ เนาะมาให้ดูนะ ด่านฟิลิปปินส์นะฮะโอ้โหต้นกล้วยสุด epic แล้วก็ฆ่าไปเลยละกันนะด่านฟิลิปปินส์มันไม่มีอะไรมากมายนะฮะนอกจากคนที่มหาศาลมาก Victory มา ฟิลิปปินส์ก็ได้ถูก dragon สุดหล่อจัดการนะมีเงินห้าพันบาท เฮ้ยพอไหมพอพอพอโอเคพอสองพัน พอพอพอ โอเคก็ดี ช่วงแรกฮะถ้าใครอยากจะซื้อนินจาก็ได้เพราะนินจาช่วงแรกเนี่ยจำเป็นจัดนะช่วงหลังมันเอ่อทิ้งไป มาเรามาเริ่มฮะด่านเจแปนนะด่านสุดท้ายที่เราจะมาปิด อี พี แรกไป นี่ฮะพระเจ้า นี่มันพระเจ้าว้าว พระเจ้าว้าพระเจ้า ตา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  พระเจ้า พระเจ้า เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า เนี่ยมัน เนี่ยเรา เนี่ยทุกคนนะเราส่งแอคแคทไปเลยนะแอคแคทนะ ไปต่อสู้ไปเลยนะฮะ อู้ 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 แต่แต่แต่เต็มเต็ม ตุ้งมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมช่วงแรกๆเนี่ยไอเนี่ย มันจะแค่สูตรแคทฟูดฮะก็คือไม่ใช่ แล้วเราก็สามารถชีฟรีกัน มาแล้วจ้าจริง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 แตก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  ตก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  What the fuck มาทุกคนนะมาแล้ว ทีมแมวน้อยของเรา แทงแคทมาแทงเร็ว แทงแทงให้ดูอยู่เงียบอ่ะเงียบอ่ะเงียบอ่ะ แจ๊ แทงแคทไปแล้วแทงแคทไปแล้ว กอสแคทสู้ๆ เตะ กอสแคทเธอตีเบามาก เธอแค่มาตีหนึ่งร้อยนะนี่ ทำไมมันมันแพ้ได้ไงนี่ กอสแคทอย่าตายนี่ ห้ามตายเด็ดขาดนี่ อุ้ยกระเด็นแล้วกอสแล้วกอสแคทเรา แค่จำเป็นมากนะฮะ ตบตบมันโอ้ยเวลาของพระเจ้าจะหมดแล้ว ตบมันตบเออไม่ตายสักที เฮ้ยจะจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ มาฮะ จัดการได้ที่เรียบร้อย วิตอรี่มาชนะแล้วเย้ มาทุกคนครับ เราฮะจะมาปิดฉากด้วยการเปิดกาชาปองนั่นเอง โอ้โห เปรตเหรอได้ มาฮะ เรามาลุ้นเลยจะได้อะไร ขอให้ได้เปรตสักตัวหนึ่ง มันมันตัวอะไร โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้ ขอขอ super rare super rare super rare เย้ เออฮูฮูแคทมันตามติดหัว ฮูฮูแคทอีกแล้วเหรอ เออสามสิบมาสามสิบก็สามสิบไป แล้วตัวดีๆหน่อย เอามาใหม่บิชอปเนี่ยบิชอป บิชอป โอเคฮะ super rare เกมดีต่อสังคมนะ เกมดีต่อสังคมมาเราใช้ให้หมดเลยนะปิ้วปู้เข้าไปในตู้ของเราที่เรียบร้อย นะฮะ แล้วเราก็เอา เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ได้ไอ้หน้าหรอ เฮ้ยอันนี้นี่นี่เรา เอาโกพัทอีกนะ เนี่ยโกพัทช่วงแรกเนี่ยมันจะให้เราเปิดฟรีเลย ปิ้ว เรียบร้อยเราก็ได้ ตัวมาฟรีให้แล้วมันก็จะให้ cat food เราด้วย เนี่ยเก็บ cat food ไว้เปิด เจ็ดร้อยห้าสิบนะอุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ uber super rare ด้วย มาขอตัวดีหน่อย เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ย มา โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้กันใหม่ในคลิปอ่ะบายบาย